ความศักดิ์สิทธิ์ของพวกคุณเองจะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือในลักษณะของโชคช่วยในสถานการณ์ที่กำลังย่ำแย่ได้อย่างทันท่วงที เรื่องกฎแห่งแรงดึงดูด ทำไมเมื่อไหร่จึงจะใช้ได้ผลหรือใช้ไม่ได้ผล ตอนที่แปด ดังนั้นพวกเราจึงจะขอให้คำจำกัดความของคำว่าความสมบูรณ์แบบไร้ที่ติไว้ในสองระดับชั้น หรือสองระยะดังนี้ หนึ่ง ความสมบูรณ์แบบไร้ที่ติแบบมีเงื่อนไข ความสมบูรณ์แบบไร้ที่ติในระดับนี้ คือความสมบูรณ์แบบไร้ที่ติสำหรับรูปธรรมชีวิตที่ยังมีพัฒนาการไม่สูงมากนัก แต่ก็กำลังฝึกฝนปฏิบัติเพื่อการรู้แจ้งอยู่ กำลังทำดีที่สุดอยู่ กำลังใช้ความรู้ความสามารถอย่างเต็มที่ เพื่อทำในสิ่งที่ถูกต้องอยู่ แม้ว่าอาจจะยังมีความไม่รู้ และยังมีความเข้าใจผิด เพราะความไร้เดียงสาอยู่บ้างก็ตาม ซึ่งพวกเราหมายความว่านั่นก็เพราะพวกคุณเชื่อจริงๆจังๆว่าสิ่งที่พวกคุณกำลังทำอยู่นั้น มันคือสิ่งที่ถูกต้องแล้ว แม้ว่ามันจะไม่ใช่ความจริงอันสิ้นสุด หรือความจริงที่สมบูรณ์แบบก็ตาม แต่พวกคุณทุกคนต้องผ่านระยะนี้ด้วยกันทั้งนั้น ซึ่งในระยะนี้ถ้าพวกคุณทำอะไรผิดพลาดไป มันก็คือความผิดพลาดแบบซื่อๆ เพราะว่าพวกคุณเชื่อจริงๆว่าพวกคุณกำลังทำในสิ่งที่พวกคุณรู้สึกว่ามันถูกต้องอยู่ สอง ความสมบูรณ์แบบไร้ที่ติแบบผู้รู้ผู้ตื่น ความสมบูรณ์แบบไร้ที่ติในระยะนี้ เป็นของจิตวิญญาณที่กำลังมีประสบการณ์ในร่างมนุษย์ที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นแล้ว เป็นผู้ที่มีพัฒนาการทางด้านจิตวิญญาณสูงมากแล้ว และเป็นผู้ที่ยึดมั่นในสัจจะของตนเอง พวกเขาจะไม่มีความขัดแย้งเกิดขึ้นภายใน ระหว่างสิ่งที่พวกเขาเชื่อว่าเป็นหนทางที่ถูกต้องกับสิ่งที่พวกเขากำลังทำอยู่ ซึ่งทั้งสองระยะนี้จะไปกระตุ้นให้เกิดสิ่งที่พวกคุณอาจเรียกว่า สภาวะแห่งกุศลผลบุญที่ถูกเร่งขึ้น ซึ่งเป็นความช่วยเหลือจากความศักดิ์สิทธิ์ของตัวคุณเอง เพื่อช่วยให้สถานการณ์ต่างๆเกิดผลสำเร็จขึ้น เมื่อคุณกำลังพยายามทำอย่างสุดความสามารถของคุณอยู่ มันอาจถูกเข้าใจว่าเป็นความช่วยเหลือจากเทพผู้พิทักษ์ก็ได้ เพราะว่าในหลายๆกรณี มันก็คือความช่วยเหลือจากเทพผู้พิทักษ์จริงๆนั่นแหละ เพราะว่าความศักดิ์สิทธิ์ของพวกคุณเอง จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือในลักษณะของโชคช่วย ในสถานการณ์ที่กำลังย่ำแย่ได้อย่างทันท่วงที ซึ่งพวกเราจะให้คำจำกัดความของคำที่ศาสนาของพวกคุณเรียกกันว่าบาปใหม่นั้น มันก็จะไม่ได้หมายความถึงเรื่องที่ขึ้นอยู่กับศีลหรือข้อบัญญัติทางศาสนาแต่อย่าง แต่มันจะหมายถึงการไม่นำความรู้มาใช้ให้เป็นประโยชน์มากกว่า ที่เป็นการกระทำที่พวกคุณก็รู้ว่ามันไม่ถูกต้อง หรือการกระทำที่ขัดแย้งกับความเชื่อสูงสุดของตัวคุณเอง ความคิดเห็นของพี่ฝนในการอ่านเพจนี้นะคะ แล้วก็คลิปนี้ด้วย ทุกบทความที่พี่ฝนเอามาอ่านเนี่ย พี่ฝนเชื่อว่ามีประโยชน์มากๆเลยสำหรับคนที่เข้ามาฟังแล้วก็ผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพดีค่ะ สวัสดีค่ะ